โทรหาพ่อพรหมกับท่านผู้ชมค่ะ คุยกับ เอฟ ซี ก็เลยสาจักหน่อย
โอ้
จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้พ่อมือนี้คือดังแท้ ฮานอยกับเขาไปซีน้อยบนล่างน้อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลาวกับเขาแปดหนึ่งหนึ่งแปด ตัวรูดตัววิ่งโอ้ตัวระวังนี่ ฮานอยมึงดูเจ็ดนี่สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ด แล้วก็ศูนย์หนึ่ง เอ่อ ลาวก็ยังมามาหนึ่งศูนย์อีกมึงดู
ฮานอยกับศูนย์หนึ่ง
อืมลาวหนึ่งศูนย์โอ้ยคักอีหลี ฮานอยของเสี่ยงเงิดก็เข้าไป เข้าไปจักหน่อยหนึ่งสองสามสี่ เข้าไปหาน้อย แต่ว่าบ่มีบนล่าง เอากับโอเคอยู่ ไปต่อเนาะพ่อเนาะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาดึกจักหน่อยเพราะว่า เอฟ ซี โทรมา เลขหลักตัวใดเนาะพ่อ
เลขหลัก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
เลขหลักเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ตัวประกบ สอง สาม สี่ ห้า หก จับคู่บนล่าง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
แปดสองห้าหกสาม
แปดสองห้าหกสามตัวระว่างคือแปดกับสองเนาะมือนี้ระว่างเจ็ดกับหนึ่งก็โอ้มาดีครับเอาอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะเป็นฮานอยมื้อนี้หลายคนที่เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นงงเพิ่นว่าเอาเจ๊นางคือว่าชุดเต็มของลาวพัฒนาเพิ่นคือเขียนข้างบนว่าฮานอยเอ่อเขียนว่าฮานอยอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าชุดนี้นี่เป็นชุดทุกหุ้นทุกหวยใส่ได้แล้วก็เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะเพราะว่ามันได้กับทุกหุ้นทุกหวยบ่ว่าสิเป็นลาวเป็นน้อยเป็นนี่ขี้ออกขี้อีลาวเช้าลาวบ่ายแม่นเบิดได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะก็แอดก็เลยบอกว่าเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาแต่หัวนี่สิเขียนว่าฮานอยเพราะว่าเอ่อส่วนมากแล้วคือเฮาเน้นไล่เอ่อรายงานผลสิเป็นฮานอยเนาะพ่อเนาะบ่ได้เน้นรายงานผลเป็นอย่างอื่นนะคะอย่างอื่นคนก็เอาไปเล่นคือกันเอออย่างอื่นก็เอาไปเล่นเอาไปหยังได้คือกันทุกเพราะว่ามันตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนฮอดหกทุ่มนะคะตั้งแต่ลาวยามมื้อเช้าพี้ละแต่ว่าเฮามาเน้นย้ำแต่น้อยยามมื้อแลงตั้งแต่สี่โมงครึ่งมาเป็นต้นมาจนฮอดทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าสู่พี่น้องผู้ยังบ่เข้าใจฟังนะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้เข้าใจตามนี้นะคะชุดนี้จะเป็นชุดแนวทางทุกหุ้นทุกหวยนะคะทุกหุ้นทุกหวยนำไปใช้ได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม
ครับ ออก
เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาได้เลยนะคะตั้งแต่ลาวตอนเช้าจนถึงน้อยดึกถึงถึงถึงห้าหกทุ่มนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือชุดนี้เป็นชุดครอบจักรวาลครอบจักรวาลได้ทั้งมือนะคะเอาอันนี้เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเลขหลักมือนี้มืออื่นนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งตัวประกบสองสามสี่ห้าหกจับคู่บนล่างเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก อันนี้คือชุด ฮานอยได้ทั้งฮานอยนะคะ ฮานอยหกน้อยอยู่ในนี่เบิดนะคะ เลขวินแปดสองห้าหกสามตัวระว่างคือ แปดกับสอง เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้นะคะตัวเลขแนวทาง ฮานอยของพ่อพรมก็ตามนี้เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับบ่
ครับมื้อนี้ก็เข้าดีอยู่น้อยก็ได้ ตัวตัวระวังพร้อม
จ้า
เล่าวก็เข้าน้อยก็เข้า น้อยก็เข้า ศูนย์หนึ่ง เล่าวก็เข้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ <laughs> เออ
จุดตัดจุดตัดก็เข้า
เออตัดกับเขา
แปดหนึ่งก็เข้า
เออ
ก็ได้จนตัวเงิน
ว่าสิเหลือบ่เนาะพ่อเนาะ
เขาตัวเด่นพร้อมแล้ว
มึงดูเขาทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมค่ะ
มันก็
อืม
กันบ่ได้ก็จักสิวางได้ล่ะเนาะถือตัวเน้นอยู่
อืมถือตัวเน้นพร้อมเล่าวก็ได้
นั่นล่ะ นั่นล่ะน้อยก็เข้าลาวก็เข้า
จ้า
ก็ได้หมดแนวละวะ
จ้า
อย่างเงินก็มาหมดมือก็เข้าทุกแนวอยู่ผมเบิ่งแล้วเป็นหุ้นเป็นหวยอันใดก็เข้ามาหมดอยู่ พอไปเล่นก็ได้ทุกอันทุกแนวมาหมดมือได้แต่เงินละมื้อเนี่ย
จ้ายิ้มอย่างเดียวแล้วมื้อนี้ เล่าก็เข้าบนเข้าล่างเนาะ
ยิ้มอย่างเดียว เขาฮอดน้อยเขาฮอดลาว
จ้า
ครับมันก็ยังสั่นล่ะผมว่าพยายามเด้อพยายามซื้อติดตัวระวังไว้ ผมวางก็ไปโดนดอกมันย่างไปมันก็ไปงวดหนึ่งละตัวระวังนี่มันก็กลับมาอีกคือเก่าละ
ลาวสามัคคีก็ออกหนึ่งเจ็ดพ่อเอ้ยนี่มึงดูนี่
มันเป็นจั่งซั่นล่ะมันเข้าทุกแนวเลย
ลาวสามัคคี อืมเข้าคักแล้วท่านผู้ชมค่ะ
ตัวระวังนี่แน่นอนอีหลี
จ้า
ก็จะพยายามผู้จังหนึ่งคนก็ซื้อจอบซื้อตัวระวังมื้อนี้ก็ได้อยู่จังสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งจังสี่ก็ได้อยู่
อืม
ยังหนึ่งแปดจังสี่มันก็ได้ทันตัวเงินเนาะ
แม่นพ่อแม่น
ครับคำแนะนำก็จำนั่นล่ะ
ค่ะ จ้าพ่อเอาขอกราบขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ลาวพัฒนาเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าหนูจั่งสิโทรหาพ่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ
จ้าจ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ